แล้ว เราทำแล้วแหละแต่ตอนนั้นเนี่ยเวลามันถึงมาเนี่ย
<laughs> เวลาอีกกี่ปี
ไม่เป็นไรไม่ถึงหรอก
ปีหน้า
เราทำของเราไปเรื่อยๆ
พบพบพบหน้าเกิดมาใหม่จะได้
<laughs> ไม่ไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
แต่นี้ไม่พบนี้ไม่ได้แล้วต้องรอพบหน้าพบหน้าจะได้เกิดไหมก็ยังไม่รู้เลยอาจจะมารู้ก่อนก็ได้
ไปมาแล้วเตรียมใส่บาตร
ใครรู้คนไหนนะขอบคุณครับ
เตรียมใส่บาตรเตรียมใส่บาตร
ยายยาย ยายข้ามาแล้ว
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยังไม่รู้เลยอาจจะมารู้ก่อนก็ได้
โอ้มีเสียงไอเข้าอะไรสด <laughs> มีเสียงไอเข้าไลฟ์สดเป็นธรรมดาเนาะ <coughs> ถ้ามีเสียง <coughs> ถ้ามีเสียงไอเข้าไลฟ์สดขออภัยด้วย <laughs> เออ อืม อ่าลูกสาวพี่ปอใส่บาตรนะครับสาลี่พี่คมนะครับวันนี้พี่คมมาใส่บาตร สาธุ โมทนาสาธุ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีถ้าจะเอาประเด็นคุยกับพี่ศรีนี่ พอดีดูเทปตลกเก่าๆนี่นี่แล้วก็ พี่ศรีไม่เลือกโน้ตเชิญยิ้มเพราะอะไร
เอาเหรอ
โอ้วันนั้นโหดูดราม่าเว้ยพี่โน้ต พี่ศรีไม่เลือกโน้ตไปเลือกเอ่อสีหนุ่มมั้ง
เอาเหรอ
ตอนนั้นเออ มาเดี๋ยวเอาเอาเรื่องเขาโดน
โอ้เก่ามากนะนี่เพราะทุกวันนี้สีหนุ่มก็ตายแล้ว
ตายแล้วเออ
<laughs>
ถึงว่ามีคนเรียกพี่ศรีว่าสีหนุ่มไง
อ๋อ
จำได้ว่า เรียกหนูเชิญยิ้มบ้างสีหนุ่มเชิญยิ้มบ้างไม่เรียกดูสีนะ
อ๋อ
เออ
อ๋อมันมันมีอันนี้นะ มันมีเหตุนะมีที่มาที่ไปนะ
มีที่มาที่ไป มีที่ไปที่ไป
ก็ เมื่อเมื่อกี้เราก็เจอกับพี่ฤาษี
ปู่ขาวผมหอมอ่า
ปู่ขาวผมหอม จากสปปลาว
คือ
โอ้ฤาษีเมื่อกี้ ไป สำนักก็เขาอยู่ที่ภูเขาไฟซึ่ง ที่นั่นเป็นที่เรื่องลือว่าใครอยากจบกิจเห็นไหมหรืออยากบรรลุธรรมมาพูดอย่างนี้
ปู่ขาวก็บอกอย่างนี้ว่าใครอยากจะกินต้องไปที่ภูเขาไฟ
อ่าจะต้องผ่านที่นั่น
เป็นสนามหนึ่งที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไป
ก็ อ้าวครูบาอาจารย์ไปนะนี่ก็ลองไปถามหลวงตาดูนะ
เออ ไอ้ที่เราถามว่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวโดนด่าอีก หลวงตา
เอ้า
ไม่ได้หรอก
มันก็เหมือนกันแหละที่ที่เขาบอกว่าใครอยากบรรลุธรรมก็ต้องไป สังเวไง
ทำไมอ่ะ ทำไมต้องไปด้วย
ก็ เขาก็ว่ามานี่แหละ
เขาก็ว่ามา
ว่า
พี่ใหญ่เลยล่ะเบิร์ดเด็กกันเบิร์ดเลย
ใช่หมายถึงว่า ภูเขาไฟกับผีสังเวยเนี่ยมีใครอยากรู้
พอใบพอใบ จะหลวงเรียก
เอาอย่างนี้ งั้นใครอยากจะจบกิจก็ อย่างน้อยต้องผ่านวัดป่าบ่อน้ำนี่ได้ไหมถ้าอย่างนั้นผมพูดอย่างนี้ได้ไหม
เออขับรถผ่านวัดเราเลย
วันเดียว เมื่อวานวันพุธไง
อ่า
วันพุธไง
อาจจะได้
เออตามมา
เออเออทำนองเดียวกันใช่ใช่ก็ได้เหมือนกันแหละ
เลยเด็กดักกันหน่อย
ครับ แล้วมันก็ทำนองนี้แหละ เราก็เลยคิดว่าเออไว้เขาก็ยังมีความเชื่อนะ
ใช่
อันนี้ใครกระติกไม่ติดเลยเนี่ย
เอ้า อันนี้ครูบาครับ อันนี้ต้องเอาออกเลยครับ
เชื่อว่ามันกระถินกระถินกระถิน
เดี๋ยวนักข่าวเขามาถ่ายมาอะไรออกไปโอ้ย
เอองานกระถินยังติดอยู่
เก็บเก็บไปน้ ปกติเห็นแต่อยู่ในตู้หยอดอยู่หน้าเซเว่นนะทีนี้มาแล้วนะ
สแกนเอ้าแหม
เดี๋ยวไปแปะบ้าน
ยุคสี่จุดศูนย์เด้อ กระถินสี่จุดศูนย์
อะไรครับคุณ โอ้ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้บางเมฆเขาไปแจก มีมีครับ
ไม่ใช่เข้าลูกไปแปะเฉยๆข้างในบ้านอ่ะหรือว่าเขาลูกหลวงตาเขาแปะ
โอเคโอเค อ๋อโอเคโอเคโอ
อ๋อ
เขาขอไว้ที่ระลึกเหมือนได้ปอไง
เค อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดว่า
เขาเก็บเขาเขาเก็บไว้ในบ้านเขาไม่มาแปะข้างหน้าร้าน
บัญชีกฐินเนี่ยเอามาแปะตามตลาด
ยังใช้อยู่เหรอ
อ่ะถุงขาดแล้ว
อ่า จริงๆแล้วคือ
โอ้ยครู
พ่อค้าแม่ค้ามันมีรูปหลวงตาเขาไปเก็บไว้แปะ
อ่ะ
ของเขาเออ
เออ
สองหนุ่มสองหนุ่มสองมุม
ศรัทธานะศรัทธา
แต่เพียงแค่ว่ามันมีเลขบัญชีติดไปด้วย
มันมีตัวเลขอยู่ มันมีตัวเลขอยู่
ก็เอางี้มาเรื่องเมื่อเช้านี้
ยังไม่ยัง ยังไม่ปีใหม่ไงไอ้
ปฏิทิน
ปฏิทินยังไม่มาแล้วปฏิทินมาก็จะเอาแยกปฏิทินกัน
เอ อ เราทำมาหากินจริง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แหละนี่แหละเขาเรียกว่ายืนถูกทาง
เปล่า
อ่าอย่ายืนอย่าไปยืนฝั่งโน้น
เนี่ยจะไปตั้งโต๊ะตรงนั้นเลยเห็นเปล่า
เห็นไหม เอ้าไลฟ์สด ถูกระงับเนื่องจากแพลตฟอร์มปัญหา โอ้แสนเทียนไม่เสถียรสวัสดีครับ สัญญาณไม่ดีหรือยังไง อนุโมทนาสาธุกับคุณสุมินีคุณจวงจรงาม
มันยังมาเกิดอยู่พี่กายเนี่ยนี่
เออกับบอกว่ารุ่นเก่าแล้วนะ มันก็มีสีขาว มีสองพันตามกัน สีขาวสีเขียว
สามารถให้สามารถ
สิบ
เดี๋ยวไปมา เดี๋ยวไปมา ไปวัด
กล้วยไม่กล้วยเราเลย อนุโมทนาสาธุกับคุณยายนะครับ
ได้รำบ่ ที่จะรำขนาดไหน เอาละเอาละ
ไปลืมไว้ได้แล้วได้แล้ว
บ่ได้เห็นงานยังเลยมาหมด ใจมาผมมาลาใจเด้อ จะเอารถใหญ่มารถยังออกไง
โอ้จัดร้านใหม่ตัวนี้ ลงตู้แช่ มีอยู่มีไหม มีทุกวัน ให้ทุกวัน ของกินเยอะด้วยวันนี้เอาไปแบ่งสรรปันส่วนให้ ตามเหตุตามปัจจัยไป กินเยอะ เฉลี่ยเฉลี่ย ฮะ ขายอะไร
ไปหมดยังจังหวัด
ยัง
จังหวัดไปยังเหลือเราเหลือเนี่ย
<laughs> น่ะนายว่าจะไปตัดไหม ไป
ไม่ เส้นนี้เพิ่งทำมาแค่สี่ปีเองพี่
ทำมาอย่างดี
นะ
ทำมาสี่
ดี
ปิดท้าย
ปีผม
อย่างดีอย่างดี
อุบาลิวโคบาตุม
แล้วแล้ววันที่ปลูกเนี่ยเราก็เราก็ทุกคนน่ะคิดตรงกันอย่างหนึ่งว่า รับกฐินแน่นอน
ใช่
ในในมุมเด็กวัดนะ แต่ข้อข้อเสียคือ
อ้าวเอาเรียกเรียกเลยที่ผมรู้แน่เรื่องพวกนี้
อ้าวเออเฮ้ยนี่ไง นายช่างใหญ่ นายช่างใหญ่ เรื่องทำถนนนายช่างใหญ่
ชวนชวนชวนกันมาด้วยเลยพี่คมมามาพี่คมมานี่
มามา มามาพี่มาพี่
กำลังพูดกันเรื่องถนนอยู่ว่าขั้นตอนในการทำทำถนนตรงช่องเมกเนี่ย ทำไมขั้นขั้นตอนแรกรู้มาแล้วว่าคือลอก แต่ทำไมลอกปุ๊บแล้วมันพอลอก มันรอมาสองสามเดือนทำไง เอาเตรียมเตรียม ถามดู
นายช่างใหญ่แล้วเนี่ยนายช่างใหญ่แห่งนนทบุรี
ถาม
ระบบมันมันยังไง
จ้ะ
ไกลไกล เราเดินไปด้วยกัน
เนาะบ่มีหลานซอยมานี่
ยังค่ะเรียนค่ะ
หลานไปโรงเรียนแล้ว อ้าว สาธุสาธ
โรงเรียนก็ต้อง
ุ
ทำใจเรา
ที่ทำไม
อืม
ผู้รับเหมาเขาลอกงานแล้วเขาไปทำงานอื่นหรือเปล่า เขาจองงานไว้หรือเปล่าพี่
โอเค เห็นไหมถ้ามือถ้ามืออาชีพนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้อยู่ไหนแต่มีอย่างเดียว
เออ
ไอ้นี่ไอ้นี่
อ๋ออันนี้อันนี้ เอฟ ซี โอ้ เอฟ ซี มา ต่อเลยครับ
เอาวันนี้ว่าเอา เอฟซีของขวัญกลางไลฟ์เลยนะ
หมวกหลายๆหน่วยจักไปใช้แต่หน่วยขาวนี่
ตลอดเวลานะ ไป เอฟ ซี ให้ร้อยยี่สิบ ที่ให้ยี่สิบแล้ว
เอาแล้ว ไม่ได้นะไม่ได้นะ
คราวหน้าเดี๋ยวไม่ได้ตังค์แล้วงานนี้คราวหน้าไม่ได้ตังค์แล้ว
อ่าอ่าอ่า
สงสารนะ
ตรงนี้พี่ตรงนี้
ไปไป
สาธุ
เบิดแล้ว
เบิดแล้วข้าวจีก็เบิด
เดินทางมาทำตลาดแล้ว ถ้ามืออาชีพแบบนี้เสร็จแล้วอันนี้อันนี้น่าสนใจ
คือถ้าถ้าวางแผนดีมีระบบการทำงานที่ดีอ่ะ ทุกอย่างก็ จะเสร็จขึ้นไปด้วยดี
เฮ้ยให้ยกมันจะแสบเถอะเว้ย <laughs> ขอท่า
เราไปเปิดดูกันได้คือผมเห็นเนี่ยผมก็เลยเฮ้ยเอามาดูดีกว่าแล้วก็มาเล่าให้กับคุณผู้ชมฟังนะครับเราไปดูกันจะได้เห็นภารกิจของทหารเรือกันเนาะอ่ะส่วนเมื่อวานนี้เป็นวันแรกครับที่ไทยและกัมพูชาเนี่ยเริ่มกระบวนการปักหมุดเขตแดนนะคือแน่นอนว่ายังไม่ได้ปักหมุดนะเพียงแต่ว่าระหว่างนี้เขาสำรวจกันก่อนเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าเลยเมื่อวานนี้เริ่มดีเก้าโมงเช้านะครับทหารไทยและกัมพูชา ก็มา
รวมใจคนไทย ทั้งพื้นแผ่นดิน ขอจับสิ้น อาริรานศัตรูให้ออกไป สงบสุข กลับคืนสู่ไทย เสรี ทหารไทยรักษาไว้
เอ๊ะก่อนอัพก่อนอัพก่อนอัพก่อน
<coughs>
หวาน กินเลย หวาน แต่ก็ต้องดูว่า
เราเลือกได้ด้วยต้องเลือกได้
อืม
กองเดียว
นี่แหละ